พี่มอสเช็คสัญญาณลำโพงข้างนี้ก่อน
ต่อไป ต่อไปจะร้องเพลงอะไรจ้าหนู
ฮักล่าที่ผาแต้ม
ฮักลาเอ้ยเอ้ยต้น ฮักลาที่ผาแต้มติดไหม ฮักลาที่ผาแต้ม ฮักลาที่ผาแต้มโอเคเฮ้ยสวยนะเนี่ย สู้ๆนะ เราอยู่ด้วยกัน
เอาลองต่อลูกลองต่อฮักลาที่ผาแต้มใช่ไหม
เอาเลย เอาละครับผม
อาจารย์ไปฮักลาที่ผาแต้มครับ แล้วข้างหลังด้วยเตรียมตัวให้เสร็จนะลูกนะเสร็จเพลงนี้แล้วเดี๋ยวจะเชิญคณะกรรมการพ้นขึ้นเวทีแล้ว เราต้องเร่งตอนนี้3 ทุ่มจะ4 ทุ่มแล้วลูกนะเราต้องดูเวลา
3 จะ 4แล้วเหรอ ไม่ใช่เราจะได้
สู้ๆ สู้ๆ เอาเลยค่ะ
แสงตะเวนจ้า น้องยืนกันนำทาง รับปีใหม่สุดหนาวหาเขาบอกคือเก่าแล้
ถ่ายก็ได้ถ่ายได้
ว ไอ้พวกเขามายืนแอบท่าถ่ายรูปหวานแหววน้องน้อยเปิดใจ ย่านบ่เหลือแนวเหมือนอายนักตา ผาแต้มบอกหา
นะครับคอมเมนต์มานะแฟนนะ
ก กัน
น้องชมพู่อายุ12 ปีครับผม รับหน่อยรับหน่อย รับหน่อยรับหน่อยหนูเอาเลยเต็มที่ อ่า จ้า
อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามมือนี้เปิ้นน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงเววาสาวคงเคียงมือนี้คนรักกายืนเทิงผาเพิ่นแหกหน้าลอยที่ไม่จอยบ่สมรอของทางคำสัญญาบ่มีความหมายจังน้อยไผว่าสิฮักกับภาพแค่สีบ่รอคอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น ตา ยืนคอยถามหิมหาใจถึงน้ำเด่นเพนแล้วก็เจ้ามันรำใจนัดน้องไว้ที่ไม่ควงแขนเอิ้นว่าแฟนวันนั้นเดินทางคนมาทาน้ำตาย้อยหลังพี่น้องทางน้องมาถึงน้องอาแพ้ ตาวันแดงหัวรักวันใหม่ผาแต้มสดใสหมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หายถ่ายรูปบ่เป็นตาใจบ่มันแน่นคือเสีแต้มผาเห็นไหมบางหน้าง่ายแต่นอใจขาดหมดคำอายคือหมอกคือแสงความหักหมดแหงมันลาลอยทางใจ ภาพเขียนสี3,000 ปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไปบ่คือพบกันสาวไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว ลมหนาวตำหัวใจไทยลมหนาวตำหัวใจไทยนั่งนอนคิดในใจถึงอายบ่อยู่ทั้งคู่มันกว่าเจ้าเจ้าหนาวหอดตื่นไปกันที่คนกอดกันในโลกเกินหูยืนเคียงคู่เซลฟี่บันคำอายใจดำช่างทำลงได้ คนเห็นภาพบาดใจเจ็บหลายเด้อ
สวดอีกตัวหนึ่งครับกับ
ครับสวดครับสุดยอดเสียงดีมาก
น้องชมพู่ลูกหลานพี่น้องชาวสังขละของเฮาเนาะ
โอเคเสียงดี โอเค
นะครับขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจ
โอเค
ตอนนี้
เอาไม้ไปเก็บ
เวลาก็ฮอดแล้วละนะครับใกล้สิเปิดทำการแสดงแล้วเนาะนะครับอ้าวขออนุญาตเปิดไฟ
เปิดฝาเก็บไม้โอเค ครับผม โอเค
ลำโพงของก็ลากขึ้นจากฝนได้พี่น้อง ลากขึ้นมาได้บางใบ
โอเคครับ
สอง
โอเคร้องได้ดีมากน้องชมพู่ ได้มีโอกาสอาจจะได้มาร่วมงานด้วยกันนะ
เอาเปิดไฟเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยมองไปด้านหลังครับร่มสีแดงๆยุคข้างห้านมิก
เท้าขาดเลย
ว่าเป็นตู้ลำโพงขาดในพี่น้องครับเช็คสัญญาณนะครับเช็คสัญญาณ
นะครับนางเอกตัวจริงครับผม
ฉี
น้องอุ๋งอิ๋ง
ว่าเป็นลำโพงขาดได้พี่น้องครับเขาเรียกว่าเช็คสัญญาณนะครับเช็คสัญญาณว่าดอกลำโพงมันเป็นอีหยังบอนะครับใช้ระบบคอมพิวเตอร์นะครับในการเช็คสัญญาณเสียงฟู่ฟู่หรือก็จะสิฟังว่าเสียงกลางเสียงแหลมเสียงเบียดมันยังบอเพราะว่าวันนี้นะครับรถติดตั้งแต่เช้าจนว่าหอดบ่ายสอง
ต้นฉบับ ในความส่วนตัวของป๋ามดนะร้องดีทุกเพลง
ผู้ขาเขาก็กินของง่ายวังหนึ่งแล้วก็ขึ้นมากครับพี่น้องครับเปิดไฟเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยมองไปด้านหลังครับ มองไปด้านหลังร่มสีแดงๆจำนวนจำกัดเราแจกเครื่องดื่มโสมโอทีฟรีคนละ1 ขวดครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับด้านหลังนะครับร่มสีแดงๆที่มีผู้ชายยืนรูปหล่อๆ ผู้หญิงสาวสวยนะครับขออนุญาตตั้งสองแถวครับพี่น้องครับตั้งสองแถว
เปิดไม่ไป
เปิดแล้ว
แล้วแม่เลย
ฮะ
แล้วเปิดแล้ว
พี่มอสกำลังเดินไป
เราพ่อไปลองใช่ไหมเลยบอกว่าหัน
แมนได้ยินเบิร์ดบ้างคันนี้
เช็คสัญญาณอยู่นะครับเช็คสัญญาณอยู่
แต่ว่าเมื่อกี้เปิดแค่มอนิเตอร์
เดี๋ยวเด้อพี่มอสกำลังเดินไปนะครับ
เอาไม่เปิดหมดเลย
โอเค โอเค
แต่คือใจทำเฮียมพอนคือได้ยินเบิร์ดแล้ว
บอ จะว่ามาอันไหนมัน ของผู้ชายมันเอียงเกาะ
เมื่อนี้ใครมันตั้งตู้ลำโพงเองนี่คือสิบ่ได้เรียนดอกพี่น้องมือนี้
ของผู้ชาย ผมแสวงแห้ง แสวงแห้งหัก
เนาะนะครับ
ต่อของผู้หญิงมันชื่ออะไรวะ
แต่ว่าเผอิญเราเป็นรถไฮดรอลิกนะครับก็เลยใช้ยกด่วน
Thank you ขอบคุณตากล้องด้วยนะครับ
อ่ะ มองไปด้านหลังร่มสีแดงๆครับพี่น้องคือด้านหน้าจะได้ยินด้านหลังที่นั่งยุติดนะครับลุกขึ้นก่อนเลยนะครับ สัก3แถวแจกเครื่องดื่มโสโบทีฟรีคนละ1ขวด หมดแล้วหมดเลยนะครับแต่เราจะแจกเฉพาะอายุ18ปีขึ้นไป ห้ามใส่ลูกหลานไปได้พี่น้องเด้อเพราะเป็นเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนครับ เป็นเครื่องดื่มชูกำลังเหมือนยี่ห้ออื่นๆครับแต่เรามีความแตกต่างก็คือเรามีปริมาณขวดที่ใหญ่กว่านะครับและปริมาณอยู่ข้างในนั้นใหญ่กว่ายี่ห้ออื่นๆแต่จำหน่ายขายขวดละ
คนแน่นเลยครับผม ให้กำลังใจสาวน้อย
10 บาท
10 บาทนะครับวันนี้ เรามาแจกฟรีเราไม่
ไม่ขายนะคะ
ส่วนวันพรุ่งนี้เราจะ
ขายค่ะ ขายปกติ
วันพรุ่งนี้เราจะขายแต่ถ้าขายเราขายขวดละ
10 บาทค่ะ
10 บาทกับเครื่องดื่มสมบูรณ์ทีครับเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับพี่น้องครับดื่มแล้วติดดวงติดใจในรสชาติอย่าลืมครับไปที่ร้านตู้แช่ร้านส่งซื้อทั่วไปมีจำหน่ายขายให้กับท่านขวดละ10 บาทแต่วันนี้เราแจกฟรีและมีจำนวนจำกัดนะครับหมดแล้วหมดเลยเนาะนะครับพี่น้องไปครับพี่น้องไปเอาเด้อแต่นะครับวันนี้เราขออนุญาตเปิดฝาให้เด้อ เราแช่เย็นให้เรียบร้อยหลายท่านถือมาบอกว่าเอาคือเปิดฝาเราเปิดฝาเพื่อให้ต้องการได้ริมชิมรสวันนี้ดื่มแล้วติดอกติดใจยางไปร้านค้าทั้งขังในพี่น้องครับติดฟืนติดไฟอยู่นี่ล่ะเพิ่นมีจำหน่ายขายให้กับพี่น้องเนาะนะครับปกติแล้วที่ร้านสะดวกซื้อทั่วไปเราจะขายขวดละ10 บาทเท่านั้นแต่วันนี้เราไม่ขายเราแจกฟรี ไปอุ้งอิงเบิดนาทีเฮาละลูกเพิ่นสิเปิดงานบัดทีนี้เดี๋ยวจะออกมาพบกับพี่น้องใหม่ อดใจไว้เอาเงินใส่ถุงไว้สักก่อนแม่เดี๋ยวจังไห้ไหมเดี๋ยวสิออกมาใหม่เนาะนะครับพอได้เวลาแล้วที่ทางคณะกรรมการจะขึ้นกล่าวเปิดงานนะครับอ่ะไปลูกเข้าเขาคอกเขาคอกเข้ามาลามา พาลูกเขาคอกเจ้าบัตรหนึ่งสักกัน เดี๋ยวได้เวลาคณะกรรมการขึ้นเปิดงานแล้วนะครับ
เข้าหลังเวทีนะครับผมแฟนคลับ FC
แดงนี่มือขวาของท่านพานุรัตน์หนักบุญครับ คือดาบหมอนสิงห์มือครับ สีหราชปอพงพิยาครับ
น่ารักเสมอน้องหมิง
นักมวยจับ แม้ว่าดีขายพระ
สู้ ทุกสถานการณ์
ตอนนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับไปยังทางคณะกรรมการนะครับ
กำลังพบแฟนคลับ FC ฮะ
ขึ้นสู่บนเวทีเลยนะครับถ้าท่านพร้อมแล้วเรียนเชิญเลยครับ
ไปแล้วจบแล้ว
วันนี้มาเป็น
โอเค
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะโขงครับ
ครับ
นี่คือชุดสงคราม เป่าคาถา
ร้องให้ฟังหน่อยนะ
บรรยากาศ โอเคครับ บรรยากาศครับผมครับ FC ครับติดตามป๋ามดยาว
พรุ่งนี้ก็มา
ลำเพลิน Official สวัสดีครับ